คุณตาเป็นคนที่เคยเป็นหมอลำเก่านะคะ ได้ออเดอร์เดือนหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ได้ยินข่าวเขาลือเขาสาว่า ตาเจอทำ
ธนู
ธนู รับออเดอร์ส่งเคอรี่นะคะ
เสียงมันดัง
ทั่วประเทศ โอเค
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูว่าวเขาเรียกว่าวอะไรคะคุณตา
วันนี้ ดูว่าว ว่าวลูก
ว่าวอะไรนะ
ว่าวลูก
ว่าวลูก
แม่นว่าวลูกตัวใหญ่
อันนี้ว่าวลูกใหญ่นะคะ ทุกคนเพราะว่า
หน้าสูงประมาณ2 เมตร
อันนี้สูงประมาณ 2 เมตร
2 เมตร 2 เมตร
แล้วเราก็จะเอาใส่ธนูใช่ไหมคะเบ้าที่เขาเอาธนูใส่
ใช่ใส่ธนู อันนี้ธนูหวายเนี่ย
อันนี้สามารถสรางรายได้ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามีผู้คนสนใจมากมายเลยที่ให้คุณตานะคะ
ไอตัวติดว่าวเนี่ยตัว้ติดว่าวเนี่ย เสียงมันดังตรงเนี้ยอย่างนี้เลยเสียงดัง
ถ้าให้คุณตาทำธนูให้ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูธนูนะคะ ธนูว่าวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้คุณตารบกวนเอาธนูออกมาหน่อย
อันนี้มันติด นี่มันติดกันกับว่าวมันมีสามตัวว่าวจุฬาครับอันนี้
ตา เอาธนูมาให้คนเขาดูหน่อย
ตัวนี้เอาเสียงสองตัวนี่
มันจะมีหลายขนาดใช่ไหมคะ
นี่หลายขนาด
เอามาดูข้างนอกเลยจ้ะ
นี่ขนาด2 เมตรกว่า
อันนี้ 2 เมตรกว่านะคะ
2 เมตร 2 เมตร40
2 เมตร 40แล้วมีอันกลาง
นี่2 เมตรกว่า2 เมตร 20
2 เมตร 20แล้วอันเล็กอะคะ
อันนี้ เมตรกว่า
แล้วอันไหนที่ขายดีที่สุดคนรับสั่งเยอะ
รุ่นนี้รุ่นนี้เพราะเขาเล่นว่าเขาเล่นแต่เบาเล็ก
รุ่นเล็กใช่ไหม บ่
เขาตัวเล็ก
อันนี้วาวหน่อยแล้วพี่น้อง อันนี้คนที่สั่งออเดอร์หลายครั้งแล้วค่ะ
ตัวใหญ่
คุณตาเพิ่นเฮ็ดขาย
ตัวใหญ่
แล้วมีบางคนที่เขาชอบแล้วแบบ
มัน แรงเนี่ย
เพิ่นเคยเล่นตั้งแต่น้อยเห็นไหมค่ะ เพิ่นก็สนใจเนาะ ส่งรอบทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะ บอกเลยว่าเสียงดีมาก แต่ดีไม่ดีไม่รู้นะคะ คุณตาขี้โม้หรือเปล่า เพราะว่าได้ออเดอร์เดือนหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ได้ยินข่าวเขาลือเขาสาว่า ตาเจอทำ
ธนู
ธนู รับออเดอร์ส่งเคอรี่นะคะ
เสียงมันดัง
ทั่วประเทศไทย
เดี๋ยว
อย่างนี้ต้องทดลอง
ลองดูตัวเล็กเนาะ
โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังดูนะคะว่าเสียงธน
ฟังเสียงนะ เสียงธนูชอบูหรือเปล่า
ที่ตาเจิดทำนี้เป็นดังไงนะคะ ทุกคน
เดี๋ยวค่อยไล่ไปตาม
อันนี้คือว่าวลูก
<laughs> ว่าวลูก นี่ว่าวจุฬา
มันจะมีเชือกยาวๆนะคะทุกคน
เดี๋ยวนี้ผมมีลม
เชือ กยาวๆตรงเนี้ย พันไว้ ช่วงนี้ไม่มีลมค่ะทุกคนก็เราก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ดูว่าเล่นแบบไหนนะคะ
ลมมันกล้วย
อันนี้คือว่าวจุฬาใช่ไหมคุณตา
ใช่
โอ้ คุณตามีความเก็บกด ตั้งแต่เด็กว่าตัวเองไม่ได้เล่นว่าว <laughs> ความในใจที่แท้จริงคือคุณตาอยากเล่นว่าวแล้วคุณตาชอบทำชอบเล่นมาก
ชอบเล่นชอบทำ
คุณ พอ เฒ่ามาก็อดบ่ได้ก็เลยเฮ็ดเองแม่นบ่
เออ ได้อะไรโรคซึมเศร้าต่อ
กลายเป็น
พวกใช้อะไรที่พวกโรคซึมเศร้า
นี่นะคะการรักษาโรคซึมเศร้านะคะ
บ่ได้ออกกำลังกายก็ต้องธนูมาแจ้ง
ไม่ได้ออกกำลังกาย คุณตาก็ชอบเลย
เบิ่ง
เห็นไหมคะ
ตัวฟังเสียงธนู
อันนี้ว่าวจุฬา
มันก็เพลิดเพลินดี
ใหญ่มากทุกคนคุณตาทำเองนะคะ เนี่ย
เพลิด
คุณตาทำเองนะคะ ทำไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้เล่นกัน
ทำไว้ให้ดูให้ลูกหลานเขาดูกัน
ใหญ่มาก ทุกคนคะมาตัดสินให้ด้วยนะคะว่าเสียงไหนเพราะที่สุดใน3ขนาดนี้
เดี๋ยวอยากเอาโยวาวมาลองมา ไอ้พวกธนูน้อยนี่
โอ้โห อันนี้ขนาดเล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงขนาดใหญ่อีกนะคะ อันนี้2 เมตรเท่าไหร่2 เมตร
2 เมตร 50
2 เมตร 50นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เนาะ
เป็นธนูใหญ่
อันนี้รู้สึกว่ามันจะทุ้มๆเนาะ เสียงมันจะทุ้มๆเนาะ
ธนูใหญ่
เสียงธนูใหญ่นะคะทุกคน2 เมตร 50 วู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 
ยังไม่โลกโต
ละ
เพิ่งแค่เศร้าตอนเศร้า
อ๋อ อันนี้ตาเพิ่งทำตอนเช้านะคะทุกคน เสียงก็จะแบบอึมอึมหน่อยเนาะ
หัว
คุณตาเป็นคนที่เคยเป็นหมอลำเก่านะคะ คุณตาจะชอบเป่าแคน ชีวิตคุณตาจะไม่เคยขาดแคลนนะคะทุกคน <laughs> พอขอยสะออนเจ้าหลายอีพอ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ความสุขเล็กๆของคุณตาเจิดพ่อของเก๋เองนะคะ ก็นานๆเนาะได้มาหาแก ก็นี่แหละค่ะ ส่งมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สุขกายสบายใจขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ